แจ้งเกิดดาวดวงใหม่แห่งวงการหมอลำว่าที่ซุปเปอร์สตาร์คนใหม่สาวสีโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นกระแสชั่วข้ามคืนอีกหนึ่งคนหาได้ยากมากเลยนะคนที่จะมาเพียงชั่วแบบว่าดังยงชั่วข้ามคืนแบบนี้แล้วคนให้ความสนใจศิลปินหรือว่าศิลปินคนใหม่ท่านนี้เยอะมากอืม จนคลิปนะคะกลายเป็นติดแฮชแท็กในมาแรงหลายคลิปแล้วนะติดมาแรงหลายคลิปแล้วนะครับนั่นก็คือน้องฮักแพงค่ะฮักแพงสาวบ้านแพงเป็นบ้านแพงเนาะน้องฮักแพงเพชรบ้านแพงนะครับดาวดวงใหม่ ที่ขึ้นมาเชิดช้าอีกหนึ่งคนนะครับบอสโจก็พร้อมเดินหน้าปั้นเต็มที่เห็นว่าเปย์เปยว่าก็จะได้ขึ้นไปประจำอยู่วงสาวน้อยหนึสองสาวน้อยลำเพินโชนะครับเป็นยังไงบ้างสาวน้อยอายุสิบหกปีคนนี้สาวสีตั้งแต่เราเห็นมาออดิชั่นวันนั้นเนาะคิดว่ากลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัลอเลยนะครับมีแฟนคลับตั้งแต่วันแรกที่มาออดิชั่นเนาะแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเสียงของน้องเองนั้นก็คือไปโดนใจนักปั้นทองสมองเพชรอย่างบอสโจยมานินผู้บริหารสาวน้อยเพชรบร้านแพงที่ตอนนี้ก็คือไม่ได้มีแค่วงสาวน้อยมัน่าจะเป็นรถแฮเอ่ยมีทั้งหน่วยหนึ่งหน่วย2แล้วก็ค่ายเพลงเอ่ยอย่างพี่แมนมานวันก็เข้ามาเป็นศิลป,ปินในค่ายของลำเพลินอีเดียรคคอร์ดนะคะคคแล้วก็ คือมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่นะคะพร้อมร่วมกับเฮียหน่อยแล้วก็ซอนนตเป็นผู้อนุมัติซอโนตนั่นก็คือภรรยาคนสวยของบอสโจที่ได้เป็นคนครอบคุมสาวน้อยหน่วยสองนั่นคือสาวน้อยลำพูนโชว์เนาะค่ะก็จะมาในฤดูกาลหน้าแต่ก็ต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่รูปการีแล้วนะแต่เตรียมพร้อมแล้วแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับสาวน้อยเพจบ้านแพงเองนั้นเซนหาเพชรอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้โอกาสกับศิลปินหน้าใหม่ที่อยากมาออดิชั่นเนี่ยมีตลอดตลอด ชอบบอสโชว์อย่างหนึ่งบอสโชว์เป็นคนอ่านเกมขาดเกินเหมือนเขาเรียกว่ามาก่อนการค่เขาแกจะคิดไว้แล้วว่าอย่างแกตั้งวงสาวน้อยลําเพลินโชว์ขึ้นมาเนี่ยจะมีใครบ้างที่จะไปประจําหลักๆอยู่ในวงนี้แล้วก็ศิลปินคนไหนที่จะเอาไปเป็นดาวไปเป็นซูเปอร์สตาร์ในนี้ต้องมีแล้วรูปแบบการโชว์หรือว่ารูปแบบของเวทีอะไรคือผ่านการคิดมาหมดแล้วเชื่อในแบบว่าความคิด ของบอสโจแล้วก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งการบริหารงานของเฮียหน่อยค่ะอ๋อแล้วเอาเอาสมองเพชรสองคนมารวมกันี่จะไม่ปังคิวงานมาตั้งแต่ยังไม่เฉลยเลยค่ะว่าศิลปินคือใครโอ้โหจริงจริงที่ว่าตั้งแต่เปิดว่ามีโครงการสาวน้อยลำพูนชูมาเนี่ยมีคิวงานมาแล้วนะ เยอะพอสมควรเกือบร้อยคิวงานแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้เปิดว่ามีศิลปินท่านใดบ้างแต่เชื่อมั่นในศักยภาพของผู้บริหารอย่างว่าโจอย่างนี้หน่อยยิ่งจับมือกันโอ้โหจะขนาดไหนมารอดูกันเลยนะครับแล้วมาพูดถึงน้องฮักแพงนะครับศิลปินใหม่ป้ายแดงน้องเพิ่งผ่านการ audition แล้วก็ตอนนี้มาอยู่สังกายกับศศายไว้วใช่ไหมรับแล้วเนาะก็รับเข้ามาแล้วก็มาแล้วก็มาฝึกฝนแล้วก็พัฒนาฝีมือน้องต่อไปแต่ช่วงนี้ออนทัวร์กรุงเทพก็เลยให้น้องฮักแพงนะคะได้ ขึ้นเปิดตัวค่ะขึ้นโชว์ในออนทัวร์กรุงเทพครั้งนี้ด้วยเชื่อไหมว่าคลิปเปิดตัวน้องฮักแพงเนี่ยตอนนี้มีคนดูกับสองแสนแน้วก็ทใช่เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ขึ้นเวทีครั้งแรกเลยใช่ไหมที่วัดโกรกาสที่แต่งตัวแบบว่าพร้อมโชว์่สวยสวยแล้วสวยน่ารักมากแอบมีความบางงมคล้ายอุญิงแต่บางงมคล้ายที่สุสายใ่แต่บางงมคล้ายน้องอมแอม เป็นความสวยผสมประสาหลายหลคนใช่ค่ะจนเรียกว่าสายใหญ่จูเนียสายใหญ่น้อยแล้วก็ด้วยที่น้องฮักแพงเนี่ยเข้ามานียนับถือใครเป็นไอดอลรู้ไหมครับพี่อุงอิงจนยกให้เป็นครูแแบครับครูแบ่น้อยครูแแบ่ตอนนี้ผมอิงก็คือเป็นครูแล้วนะก็จะได้คอยให้คําแนะนําแล้วก็คอยสอนน้องต่อไปเชื่อว่าน้องฮักแพงนี่จะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะต้องมาโด่งดังเหมือนกับพี่อุงอิงแน่นอนค่ะทุกคนย่อมจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าซปเปอร์สตาร์ดวงดาวดวงดาวบนท้องฟ้าเห็นไหมคะมีหลายดวงนะดวงดาวมีหลายดวงมีหลายดวงฉะนั้นแล้วจะขึ้นไปกี่คนหรือกี่ดวงก็ยังเป็นดวงดาวที่สองสว่างอยู่ดีอ่าเชื่อในศักยภาพของทั้งหัวหน้าทีหัวหน้าวงเชื่อว่าเขาปั้นใครมาแล้วก็ต้องดังทุกคนแน่นอนเขาเล็งเห็น ศักยภาพตรงนั้นแล้วเขาซีนี่ไงคลิปนี้ไงคนดูแสนเจ็ดใช่ไหมเมื่อคืนนี้แต่คลิปก่อนนั้นคิดว่าเจ็ดมาแรงแล้วนะบอสโจมาแรงก่อนหน้านี้ที่บอสโจโพสต์นี่คือสามสิบแปดคลิปวันออดิชั่นมาออดิชั่น,นก็คนดูเป็นล้านหนึ่งวันหน 1> 1ึน่งล้านวิวเนาะ,ะอืมเป็นยังไงบ้างอ่ะมาดูคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์1,500คอมเมนต์นะครับบอกว่าเสียงดีมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสุดยอดบอสโจมองคนไม่ผิด สายหมอลำเลยค่ะคนนี้น้องพักแพงเนี่ยก็คือมาเสียงมาในสายพอน้องลำเป็นน้องเก่งนพอน้องมีแบบว่าตอนที่เรามันที่บอสโทไปหาที่บ้านน้องก็ได้ลำให้ฟังเนาะอืมค่ะนี่เด็กคนนี้บอธรรมดาเสียงหมอลำขนานแท้หน้าตาหุ่นได้่ลำเป็นอีกต่างหากวันแรกขึ้นเดี๋ยวนะวันแรก การขึ้นวงใหญ่มีคนชมหลายพันถือว่าทำได้ดีแล้วพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้สนับสนุนทุกๆคนที่ในอยู่ในองค์กรสานาเพบ้านแพงสู้ๆครับผู้ถึงน้องไม่ตื่นเต้นเลยนะน้องขึ้นวงใหญ่ครั้งแรกแต่น้องแทบไม่ตื่นเต้นเลยนะะพอขึ้นเวทีไปแล้วเป็นอีกคนเหมือนน้องอิเลยนะด้วยความที่มีพี่อุ๋งอิงเป็นพี่ไรฟังวงเหมือนอุ๋งอิ๋งนะน่ารักดีเออเหมือนอี๋เหมอนอี๋นะเว็บแรกคิดว่าอุ๋งอิ๋งเหมือนกัน เนี่ยมุมนี้เหมือนอุหอิงมุมข้างๆเนี่ยแล้วก็เราก็ชอบโพสต์ของพระเอกขอภายค่ะนางเอกออมแอมโพสตนะที่บอกว่าเห็นน้องฮักแพงแล้วก็คือโอ้โหเหมือนเห็นตัวเองวันแรกที่มานั่น<ม>แหละทุกคนย่อมมีครั้งแรกและวันแรกเสมอมฉะนั้นแล้ว สำหรับผู้บริหารอย่างบอสโจอย่างสองร้อยเพชรบนแพงอย่างค่ายลำเพลอีทีเลคอนเนี่ยก็ต้องเปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่ได้ออกมาเฉิดฉายบนเวทีหรือว่าในวงการสำหรัเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วค่ะแล้วแฟนคลับแฟนเพลงเองนั้นก็คือได้เข้ามาติดตามตั้งแต่วันแรกได้เห็นน้องขึ้นมาออดิชั่นตั้งแต่วันแรกก็คือติดตามมาเลยนะนี่ไงโค้ชแอบโพสต์นี้ที่คู่กับน้องฮักแพลงนี่นะนี่นะบอกว่าอ่า เห็นน้องฮักแพงมาวันแรกคิดถึงวันที่ตัวเองมาวันแรกอารมณ์น่าจะคล้ายๆกันพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องสาวนะคะ,คะขอให้คนรักคนเอนดูน้องเยอะๆะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสาวน้อิเพนแพงค่คะสวยๆน่ารักใช่ค่ะอ,อย่างน้องอุอิงมาวันแรกนนองก็กลายเป็นกระแสเนาะเป็นกระแสตั้งแต่มาออดิชั่นเหมือนกันแล้วก็ทำให้สาวน้อยเพื่อนแพงนะคะไม่ว่าจะปล่อยซิงเกิลเพลงอะไรมาก็ เรียกว่าขึ้นทำเนียบติดแฮชแตกหนึ่งในมาแรงในช่องมือประเทศไทยครับ,าบามารอดูกันต่อไปรอดูการบอกว่าเติบโตก้าวหน้าของน้องฮักพแพงกันดีกว่าว่าพอเปิดมาแล้วดูการหน้าปึ้งปึ้งปังปังเนี่ยจะเป็นยังไงนะ้องแม่ประจําอยู่อีกวงหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงเชื่อว่าวงสาวน้อยลําเพลินโซต้องอีกหนึ่งวงที่ หาคิวยากอีกแน่นอนสาวสีเ<ช>นาะ<ช>เพราะตอนนี้วงการหมอลำตลาดหมอลำม,มันขยายฐานไปมากขึ้นกว้างขึ้นคนต้องการหรือว่าเจา้าภาพเนี่ตต้องการคิวงานหมอลำเพิ่มขึ้น<ช>จนทางบอสโจเองกับเฮียหน่อยได้เล็งเห็นว่าอยากจะเปิดหมอลำอีกวงหนึ่งขึ้นมาเราก็ได้ตั<ช>้งใจทำหน่อขนาด ใช้ชีวิตการหาเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ติดขัดมไม่มีอะไรไมาติดขัดก็คือการเงินที่ดีเศรษฐกิจที่ดีฉะนั้นหมอํำก็ต้องแบบว่ามีการแสดงเพิ่มขึ้นจากงานหลายๆงานจากเจ้าภาพที่มีกําลังจ้างค่ะนี่แหละมาบวกกับเขาเรียกว่าหมอํำกําลังโด่งดังดหลายๆคนแล้วก็เพลงหมอํำติดในมาแรงหลายเพลงเนาะ,ะแล้วก็ไปออนทัว์อย่างนี้ก็แบบเจ้าภาพก็คือไอ ผู้จัดเนี้ยก็ได้กําไรอ่าใครก็อยากที่จะเอามอลล์ไปออนทัวร์เพราะว่าได้ดูทั้งแดนเอ๋ยเวทีเอ๋ยแสงสีเสียงแต่ครบรถนะใช่โชว์การไปดูหมอลำวงหนึ่งเน่ะหมอลำหมู่เนี่ยมันได้ทุกไลฟ์มากเลรสชาติจริงๆเหมือนเราได้นั่งดูทั้งโชว์ได้นั่งอยู่ทั้งโชว์ได้นั่งดูทั้งแบบตลกได้นั่งดูเรื่องราวดราม่าเหมือนได้ดูละครเรื่องหนึ่งเลยก็มีี่ได้ดูวัฒนธรรมได้ดู โอ้โหอธิบายแบบว่าแบบว่าไปแล้วมันใจฟูสุดๆอ่ะนะค่ะบัตรเท่าไหร่ก็คุ้มเกินคุ้มนะครับสำหรับหมอลำค่ะโอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้น้องทักแพงนะครับขอให้ดังๆปังๆขอให้มีแฟนคลับรักเยอะๆนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้น้องเก่งแล้วแหละถ้าพัฒนาขึ้นไปอีกเก็บเอาทุกรายละเอียด เขาเรียกว่ามาปรับตลอดวันแล้วก็ุกทุกวันเก็บเอาประสบการณ์มาเป็นครูของตัวเองเชื่อว่าน้องจะต้องเก่งขึ้นมากๆแล้วก็ต้องมายืนเป็นซูเปอร์สตาร์อีกหึ่งคนแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับนี้บ่าวเจวาดีไซน์กับสาวสีเมืองเลยครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ